สวัสดีจ้าทุกคน ทีมงาน ทีมงานอ่าเขาเรียกอะไรนะพี่ช่อย สะพานบุญเนาะสะพานมูล เองก็เป็นสะพานบุญ เอาอาหารมาให้น้องหมาจรจัดดูอะดูดู ดูทุกคน นี่คือน้ำใจนะคะนี่คือน้ำใจเพราะว่า อดสงสารเขาไม่ได้ พี่เขาก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อันนี้คืออาหารที่เราเตรียมมานะคะ เป็น อ่าต้ม โครงไก่เนาะแล้วก็ใส่กับอาหารเม็ด อาหารเม็ดนี่ก็มีผู้ใจบุญบริจาคมานะคะ แต่เขานี่ซื้อเองนะคะ โลนึงก็หลายบาท ที่นี่ก็ เนี่ยทำมาทีละกระมังอย่างเงี้ยเราก็จะเอาไปให้จุดนั่นจุดนี่นะไม่มีหลายมันมีหลายจุด อันนี้เราก็จะมาจอดรถรอ แล้วก็จะเรียกเขาเดี๋ยวเขาก็จะออกมา พอเขาได้ยินเสียงเนาะ เขาจะจำเขาจะจำเสียง เขาจะจำเสียงคนเลี้ยงเขาได้ เขาก็จะออกมา แต่วันนี้เรามาแต่หัววันหน่อย เพราะว่าพากันนู่นพากันไป ไปดูเห็ดแต่มันไม่ได้หรอกทุกคนไม่ได้ ไปดูป่ายูคาป่า นั่นนี่นี่คือเห็ด ในนิดเดียว ก็เลย แล้วก็เอาไอ้นี่มาให้น้องหมาด้วย เนี่ยทุกคนเอาข้าวมาให้น้องหมาด้วย อันนี้เขาเรียกสะพานมูลเอ้าเมื่อกี้เรือไอ้นั่นไปไหนล่ะล่ะ เรือเรือเรือเขาพายหาปลาอยู่ตรงนั้นเขาไปไหนแล้ววะ
หายแล้วเอาไปแล้ว
ทุกคนน้ำมันจะน้ำมันจะแบบไหลเชี่ยวมากเลยนะนี่น้ำอยู่ สะพานมูลเขาเรียกสะพานมูล นะคะ แม่น้ำมูล โอ้เดี๋ยวบนไปเอาไอ้นั่นก่อน ไปเอากระเป๋าตังค์จะไปซื้อไอ้นั่นไปกินด้วยก่อน
กิจกรรมมันอาจแต่แต่ละวัน
ได้ข้าวโพด ปิ้งสองฝักทุกคนฝักละสิบห้าบาท ดูสะพานมูลอันเนี้ยสะพานมูลอัน ทางนี้มันจะมาสะพานตัวนี้มันจะมา จากอำเภอปะทายเด้ทุกคนไปอำเภอชุมพวง แล้วก็จะทะลุไปนู่นแหละพิมายไปนู่นแหละหรือจะแยกไปทางลำทะเมนชัย ออกไปคูเมืองบุรีรัมย์นู่นก็ได้อันนี้จะไป อันนี้คือจะไปปะทายได้นี่นี่ตรงที่ได้บุญเดินหนาไปนี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะทุกคน ที่วัดน้ำกันน้ำก่อนกองน้ำหรืออะไร เนี่ยสะพานมูล แม่น้ำมูลนะคะนี่แม่น้ำมูลสายนี้มันจะมาจากไหนก็ไม่รู้ ยายบุญก็ไม่รู้ ยายบุญก็ไม่รู้คือกัน ว่าต้นสายปลายเหตุ ต้นกำเนิดระหว่างน้ำมันอยู่ตรงไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน สุดสิบล้อเยอะมากสิบล้อขนดินขนทรายทุกคน เพราะว่ามันเป็น ท่าทรายเยอะแล้วมันเป็นแหล่งที่ว่า นายทุนเขาสัมปทานไหมสัมปทานนั่น ท่าทรายไหมทุกคน นี่น้ำขึ้นนะเนี่ยน้ำขึ้น มาตัวเดียวเหรอ มันออกมาตัวเดียวเหรอ อีอีจ่อยไม่ออกมานี่ อีไหนอียานหรืออีอะไรนี่ หรือพี่เจียม
ว่ายน้ำข้ามมา
อียานนี่
ย่าน
แล้วอีอีตัวหนึ่งไม่มานี่
แล้วนึงมันมาอยู่นู้นมัน มันพาน้ำ
โอ้ยลูกมันคือติดตายหมดแล้วเนาะลูกมันเนาะ เออมันก็อ้วนอยู่นะมันมีมันมีเห็บมีหมัดไหมล่ะพี่เจียม ฮะ
บ่มี
ไม่มี
ต้องยาน
ดูอะดูอะโอ้ยทุกคน
นี่เงาะนู่นก็อยู่ในเกาะนู่นแหละเกาะ
อ๋อ มันว่ายน้ำผ่านข้ามมานี่เนี่ย
มันว่ายข้ามน้ำมาตรงนี้หลอดมาตรงนี้ทุกวัน
โอ
อยากไม่กิน้เงาะก็มา
ถ้าเกิดวันไหนเองไม่มามันก็อดเลยสิเนี่ย
ก็อดแหละ
จานไม่ต้องไปดอกนี่นอนอยู่หลอดสะพานตรงนี้ก็ได้ย่าครับ
ที่ บ้านเก่ามันเคยอยู่ตรงนี้ มันมีกระท่อมล่างเขาอยู่ ตอนนั้นน้ำท่วมเบิด
อืม
ที่เขาไปเงาะก็นอนอยู่บนกระท่อมน้ำปินกระดาน
แล้วเขาไปได้ยังไงพี่เจียมเขาไปได้ยังไง
ที่ก็เดินเข้าไปน้ำเชียงนี้
มันมีมันมีทางเขาไปนี่
มันมีทางมอเตอร์ไซค์นี่เขาจากข้อสะพานนี่ ส่วนเขาขายยา
ก็ไปดูที่มันอยู่นะนะ
เออไปตามเขาไปดูมันอยู่เงาะกันหนีน้ำไปอยู่บนกระท่อมน้ำแตะกระดานอยู่อย่างนั้น
เนี่ยทุกคนน่าสงสารนะโอ้ชีวิตสัตว์ มันก็คงคอยฟังเสียงอยู่เลยแหละ
โอ้ยเขาคนก็มาเรียกเขา
เสียงรถมาจอดเสียงเห่าหลับอยู่ ว่าเดี๋ยวค่อยก่อนค่อยก่อนพอรถจอดก็ออกมา
ฮะ
เขาเห่าหลับอยู่
ที่
เขามา
ที่
จะค่อยก่อนค่อยก่อนคือว่า
มันถ้าจะจำเสียงรถไล่หน่อยแหละนี่
ตอน ตอนเงาะ
จำเสียงคน
บ้านบ้านมุ่นกู
เอาทำไมไปกลับรถอย่างนั้นวะนั่นน่ะ
เดี๋ยวมาจอด
แดดหยก แดดหยกไปไว้แดดแดด แดดหยกไปไว้จะได้ไปให้มัน กินไป
เอาเอาอย่ากินลามอย่ากินลาม กินตรงนั้นก็พอแล้วน่ะกินไม่หมดหรอกลูก
ของหนูอยู่ก็นั่นเด้นั่นอยู่ก็
ไป
นั่น น่ะจะตามแล้วนั่นน่ะ อันนี้เอาไว้นี่เลยนี่เขาก็จะ เอามากินเองนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาผมกิน น้ำตรงนี้นี่แหละ เมื่อเขียนมันจะอยู่น้ำนี่เขาอุ้มมันจะหลบกระโดดลงแต่มันเคยบ้านแล้ว
มันไม่ไปแล้ว ไปแล้วไปกินเลยไปไปกินให้อิ่มไปลูกไป ไปเลยไปกินให้อิ่มแล้วเข้าไปนอนเด้อ อ้วนอยู่นะเขาก็อ้วนอยู่นะสมบูรณ์อยู่ ได้กินแล้วให้พรพ่อสินะ ให้พรพ่อดีพ่อถูกหวยวันนี้พ่อซื้อลอตเตอรี่นะมึง วันนี้พ่อซื้อลอตเตอรี่นะให้พ่อถูกลอตเตอรี่นะจะได้มีเงินซื้ออาหารมาให้กินเข้าใจไหม ไปไปกินเลยเร็วไปบ๊ายบาย ไปต่ออีก อิ่มแล้วนี้
ตรงขึ้นรถ
อิ่มยัง
ถ้าตรงขึ้น
มาส่งเหรอมาส่งขึ้นรถ โอ้ยน่าน่าสงสาร ไปทุกคนไปจุดใหม่
เดี๋ยวไก่มันเด็ด
กลัวมันไม่เคยเห็นหน้าเอง
ไม่เคยเห็นมาลามา
มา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 กินมากินมันชื่ออะไรนี่
เดี๋ยววันนี้ได้อาหารดีด้วยมา
เอากินลูกกินกินมาเร็วมากินเร็วไม่ทำไรดอก
ก็เห็นฝนเปิดให้ดอก หน้าจอมัน
ลา
หายจักรภาพหมดก็บ่เห็นฝนมันของหนักของแรง
วันนี้มีอาหาร อาหารแบบพิเศษมี อาหารเม็ดผสมด้วยนู่นน่ะโอ้ยกินเข้าไป ตัวนี้
ได้อย่างเดียว
ตัวนี้กินเหมือนจะหิวมากเลยน่ะไม่เหมือนไม่เหมือนอียานอียานมันกินแบบ
เอาละกินกิน
เขาระวังตัวมากเลย
พี่น้องวันนี้ก็ตะเกียมมาคน น้องสุนัขจรจัดอีกแล้ววันนี้ก็ได้กิน เขาก็หัวอาหารกับต้ม ไก่ มีคนใจบุญเขาบริจาคหัวอาหารไก่ถุงใหญ่หนึ่งจ้า ไก่ลังหนึ่งไก่ ไก่บด เขาบริจาคไปให้เขาเห็น
ร้าน คุณเยามินิมาร์ท
ร้าน ร้านคุณเยามินิมาร์ทเหรอ
หัวอาหารหนึ่งถุงใหญ่
อาหารหนึ่งถุงใหญ่เขาบริจาคไปให้น้อง
ไก่บดหนึ่งลัง
ค่ะ
ไก่เองต้องเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นี่
ร่วนไป
ลวนไว้
ในจุดที่สองเด้นะพี่น้อง นี่แหละตะเกียบต้องทักวิศวัตกันเป็น
ว่าดูกลัวแล้วน่ะพี่เจียมพี่ช่อยไปแล้วน่ะ
ครับ คนลำก็มา
มันตัวนี้มันระวังมากเลยเนี่ย
มันมี
กลัวมา
ดูข้างดีกว่าตะเกียบเขามาหากัน
มากินว่ามากินให้อิ่มว่าเว้ยมามามา
มัน มันมีหมาตัวผู้สองตัววะหมาที่มีเจ้าของอยู่บ้านหลัง
มันกลัวนี่
ดูเลาะถนนใหญ่แหละตลาดทางเขามาเยอะจ้ะ
มันกลัวนี่ที่นี่
มันกลัว
มากินข้าวแล้วดา
เขาเขาไม่แย่งมัน อันนี้
ไปยกขึ้นเหลือจุดไหนอีกที่นี่ เหลือหลายตัวนี้ทำไมเยอะ
เหลืออีกจุดหนึ่งยังบ่แล้วเลย
อันนั้นหลายตัวไหมล่ะ
ยังคิดถึงมาให้ปิด ไม่คือดอกตายก็ได้
โอ้ก็จักจะเอาไม่เอาก็ไม่รู้เรื่องอะไรให้คนหนึ่งคนขายคนนี้คน
นั่นน่ะมันกลัวมันหนีแล้วนั่นน่ะ
แต่บางทีก็แต่พอเวลาปิดก็เนี่ยมันปิดทำไม
เอ้ย เขาก็ได้จะตกมากับ
แล้วเองหนีแล้วเดี๋ยวมันก็มากินนี่พี่เจียมเนี่ย มันกลัวคนนะทุกคน หมามันกลัว น้องหมากลัวไปไปต่อ มามาออกมาออกมา เร็ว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  มาดิออกมาดิมาเร็ว กลุ่มนี้เท่าไหร่สองตัว
กลุ่มหนึ่งแต่คนมีสี่เดี๋ยวหนึ่งเหลือสองกัน
เหลือสอง อ้าวแล้วทำไมไม่แย่งเขาล่ะอีนั่นน่ะ
ลามา
มันกลัวเองนั่นแหละ ไปไปกินไปกินเร็วไปกินเร็ว รถกระเลนทุกคน หมากระย่านบัดนี้หมากระรถชนตายเรื่อย พี่เจียมเขาอาหารมาให้ประจำฝนตกฝนลงปานใดเราก็ขับรถ ไปตรงโน้นตรงโน้นไปมาตรงโน้นตรงนี้มามาตรงนี้เร็วเร็ว
นี่ไปไหนคนซ้ายมือ
อันนี้ใส่นี่ อันนี้ตัวแดงนี่ มันกินด้วยกันไหมล่ะ
หน่อยหน่อยกิน
นั่นขามทำไมขามเขตอะไรไอตัวเนี้ย
ตัวนั้นใหญ่กว่า ตัวนี้ หัวเฉยเลยนะ
เขาก็กินแบบระแวง กินแบบระแวงทุกคนเพราะว่าหยัง มื้อนี้มากันหลายคนไง มากันหลายคนแล้วเขาไม่คุ้นหน้า เขาบ่คุ้นหน้าเขาก็จิ ทั้งอยากกินทั้งย่านทั้งอยากกินทั้งย่านนี่อย่างประมาณเนี้ย ตัวแดงๆอ่ะตะลิต้นลิต้น ไอ้ก้องจ้องอยู่ ตัวนี้ได้กินสบายเลยบ่นี่ มึงมัวแต่กลัวอยู่นั่นแหละไม่ได้กินแล้วน่ะอีขาว ขาวน้ำ
หมาคนละกลุ่ม
ขาวน้ำตาล
ตัวหนุ่มก็ไปแย่งกันกินครับโอ้
ตัวนี้ทำไมไม่ไปกินอยู่ตรงนู่นล่ะไปมามาแย่งเขามาพวกนั้นเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามาน่ะสองตัวนั่นน่ะ ทุกคนนี่แหละเอาจุดสุดท้ายแล้ว ก็จะได้พากันกลับบ้าน ถ้าวันไหนฝนตก พี่เจียมก็ก็จะ ขับรถ ถ้าเขามาคนเดียวเขาก็จะเอาปิกไอเอามอเตอร์ไซค์มาเด็ทุกคน แล้วก็ไอเอาไอ ตะกร้ามัดใส่ท้ายมัดใส่เบาะหลังของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ เอาเข่าคลุกอาหารนี่แหละมาให้หมา ขายตามจุดตามจุด โอ้ก็เป็นตาแกได้บุญอยู่ดอก วันนี้ก็มีโอกาสได้มาดู ก็มีผู้ใจบุญให้ ให้อาหารมาแล้วก็ให้ไก่บดมา สิบกว่ากิโล อาหารหมาเป็นเม็ดก็สิบห้ากิโลเขาให้มาอ่ะกินมากินเร็ว อ่ะไปกลับบ้านกันจ้าทุกคน แมวก็เลยเข้าป่าไปเลย แมวสีส้ม ขาวส้มเนาะพี่ช่อยเนาะ
ขาวส้ม
ขาวส้มสวยสวย ถ้าจะเป็นตัวเมียนะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี่ หมอบก็โจ้อยู่ข้างกองขยะนี่ กองไฟกองขยะนี่ นี่พอเห็นคนมันก็วิ่งเข้าไป
ไปหาจับเขียด
อืม มันมันไม่ตายหรอกแมวมันจับเขียดจับนกน้อย จับเขียดจับอะไรกินได้อยู่ แต่หมานี่แล้ว ไปไปนี่กลับบ้าน ไปให้พวกอยู่บ้านที่นี่